ลืมผมหรือยังครับแฟนสัมพันธ์ต่อกันแนบแน่นเลือกผู้แทนเขต3นครศรี หยุดมั่นอุดมการณ์พร้อมประสานรักษามัคคีชาวเขต3ผมมาอีกทีมาคราวนี้มาขอคะแนน ลืมผมหรือยังครับคุณ เลือกตั้งครั้งนี้อบอุ่นเพราะคุณช่วยลงคะแนน
สมัครรับเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ
อาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณขอเชิญทุกท่านเลือกเป็นผู้แทน
ผมก็ได้ เดิน ออกประชาสัมพันธ์แนะนำตัว ไปตามที่ต่างๆนะครับ
อาสารับใช้บอกไปทั่วแดน
ในอำเภอ 4อำเภอ
สมัครผู้แทน
นะครับเขต 3เนี่ยมี4 อำเภอผมได้ร้องเพลงนะครับเป็นเพลงเสียง
พลังประชา
ที่ผมร้องเองนะครับก็มีข้อถ้อยคำ บอกว่า เขต3นครนี่ก็มีอำเภออะไรบ้างนะครับก็จะมีถ้อยคำที่ผมได้ร้องแล้วก็เป็นอยู่ในประชาสัมพันธ์นะครับมีรถประชาสัมพันธ์ ที่จะ แล่นแล้วก็มีป้ายหมายเลข4แล้วก็จะมีเพลงเป็นท่อนๆอยู่นะครับ ก็มีเฉลิมพระเกียรติชะอวดและจุฬาภรณ์พระพรหมเขต3นคร เนี่ยครับประมาณนี้ ก็รวมแล้วก็4อำเภอนะครับ ก็ อยากจะกลับเรียนให้ พี่น้องที่อยู่ในเขตเลือกตั้งนะครับเขตเลือกตั้ง ที่3เนี่ยครับ ดังอำเภอที่ผมได้กล่าวแล้วเนี่ย ได้รับรู้รับทราบนะครับว่าเวลานี้เนี่ย คณะกรรมการการเลือกตั้งกำลังดำเนินการให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทน ซ่อมหรือว่าทดแทนตำแหน่งที่ว่างกำหนดเลือกนะครับในวันที่7มีนาคม ตอนนี้หลายท่านอาจจะสับสนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพราะว่ามีการเลือก ของท้องถิ่นด้วยนะครับมีของเทศบาลเทศบาลก็มีกำหนดเลือกวันที่28แต่ว่าการเลือก ทดแทนเลือกซ่อมของเขต3เนี่ยครับก็เป็น ในวันที่ 7 นะครับบางทีก็คนเดินผ่านไปผ่านมานี่ก็เดี๋ยวมีรถแห่หรือมีป้ายก็ดูไว้ดีนะครับอาจจะเป็นป้ายของท่านสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าของเทศบาลนะครับซึ่งเลือกวันที่ 28 ส่วนการเลือกสสหรือว่าเลือกสมาชิกสภาผู้แทนเนี่ย เลือก ในวันที่ 7 มีนาคมนะครับผมก็ ขอเชิญชวนนะครับให้พี่น้องที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขต 3 นะครับ ได้ เตรียมตัวนะครับไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งท่านจะเลือกใครเลือกเบอร์อะไรก็ตามแต่ท่านจะ ได้เห็นควรนะครับเสียงพี่น้องประชาชนนี่เป็นเสียง สำคัญในการตัดสินว่าจะให้ผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเป็นผู้แทนของท่านนะครับจะเลือกนะครับ พรรคการเมืองนี่เป็นผู้ที่กำหนดนโยบายว่า พรรคจะทำอะไร การเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาแต่ละพรรคการเมืองก็ได้ชูนโยบายของตนเองว่า โดยเฉพาะ พรรคอื่นผมไม่ไปกล่าวถึงนะครับผมกล่าวถึงพรรคพลังประชารัฐ ที่ผมได้ สังกัดแล้วก็เป็นผู้สมัครในนามพรรคนี้ เรื่องที่สำคัญก็คือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการให้สวัสดิการ แก่พี่น้องประชาชน เรื่องของ เราจำได้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช่ไหมครับ อันนี้คือนโยบายสำคัญของพรรคพลังประชารัฐ แล้วตอนนี้จากบัตรพลังประชารัฐที่แรกคนบอกบัตรคนจนใครถือบัตรคนจนนี่น่าอับอาย ตอนนี้ นโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหา ความต้องการแก้ไขปัญหาความยากจน เรื่องของการเยียวยา ได้ใช้ ผ่านบัตร อันนี้แหละครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งก็จะแปลงเป็น เรื่องสวัสดิการ เกี่ยวกับไทยชนะอะไรต่างๆเนี่ยรายละเอียดผมคงจะไม่ต้องไปอธิบายเพราะพี่น้องที่ได้ใช้บัตรอันนี้ คงจะได้ เห็นจับต้องได้ว่านี่คือเราใช้บัตร สวัสดิการแห่งรัฐ นะครับอันนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญและก็เรื่องอื่นๆนะครับ เรื่องของ ผู้นำ เรา พรรคพลังประชารัฐเนี่ย มี แนวทางที่เสนอผู้ที่เป็นนายกของพรรคพลังประชารัฐก็คือ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจำได้ไหมครับตอนเลือกครั้งที่แล้วเนี่ย พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอันนี้คือชัดเจนแล้วก็ท่านพลเอกประยุทธ์ ตอนนี้เนี่ย ในภูมิภาค ในพื้นที่ ผมเองตัวผมเองนะครับผมมีความมั่นใจในความเป็นผู้นำในความ ที่ท่านได้เสียสละ เรื่องการเข้ามาแก้ไขปัญหาของประเทศ สถานการณ์ทางสังคมเรื่องอะไรต่างๆมีมากมายถ้าหากว่าเราไม่ได้ผู้นำที่เข้มแข็งไม่มีความ ชัดเจนในเรื่องของการ ดูแลเรื่อง เหล่านี้เนี่ย ก็จะนำประเทศชาติไปไม่ได้ ก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นที่ผ่านมากี่ปีมาแล้วก่อนที่ จะได้มีการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับผมเลยมั่นใจว่านโยบายของพรรคพลังประชารัฐ อันดับแรกในที่ผม พิจารณานี่ก็หนึ่งตัวผมตัวผู้สมัครนะครับไปเปรียบเทียบกันก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนจะดูยังไงหน้าตาหล่อกว่า ตัวดีกว่า ตัวขาวกว่า ตัวดำอันนั้นก็คือพี่น้องประชาชนก็จะพิจารณาเอง ผมเป็นยังไงพี่น้องก็ต้องพิจารณาคนผู้สมัครท่านอื่นๆเป็นนี่มีข้อดีอย่างไรก็พี่น้องประชาชนก็ต้องพิจารณาถูกไหมครับ หนึ่งละผมก็มั่นใจว่า ผม มีความพร้อมเหมาะสม สอง เรื่องของนโยบายของพรรคพลังประชารัฐ นะครับที่ผมได้กล่าวแล้วเนี่ย สามก็เรื่องของการให้การสนับสนุน ผู้นำ ให้การสนับสนุน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับสามเรื่อง ที่ผมมั่นใจว่า พี่น้อง จะให้โอกาสให้กับ เลือกนายอำเภออาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณนะครับ เบอร์ 4เป็นผู้แทนของพี่น้องในเขต3ต่อไปครับ ก็ ในส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นความคิดของผมอาจจะคนอื่นอาจจะไม่คิดอย่างผมก็ได้นะครับถ้าผมเป็นผู้เลือกเนี่ยนะผมก็เป็น ผู้เลือกในเขตพื้นที่นี้ผมข้อหนึ่งนะครับผมต้องพิจารณาเรื่องตัวของบุคคลนะครับตัวบุคคลเพราะเราเลือกเนี่ยเราต้องรู้ว่าการที่เราจะเลือกคนไปเป็นทำหน้าที่แทนเรานะครับไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเรามอบหมายให้เขาไปเป็นผู้แทนทำหน้าที่แทนเราแทนในเรื่องสำคัญไม่ใช่แทนครั้งเดียวนะครับ ถ้าแทนครั้งเดียวนี่มอบอำนาจหนังสือ ไปช่วยคัดทะเบียนบ้านแทนไปทำอะไรแทนแต่อันนี้คือการทำหน้าที่ในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือเป็นใช้สิทธิ์ ของ ประชาชนใช้สิทธิ์ของในฐานะพลเมือง เพื่อไปทำหน้าที่เป็นผู้แทน ในสภา เพราะฉะนั้นคน ข้อแรกเนี่ยที่ผมคิดนะครับอันนี้เป็นความคิดของผมว่าหนึ่งละ ก็ต้องดูตัวคนนะครับจะเป็นคนที่ มีคุณภาพเช่นไร แล้วเขาได้รับมอบหมายให้ไปทำแล้วเนี่ยเขามีความพร้อมไหมเขามีศักยภาพมีความสามารถ มีประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือไม่นะครับแล้วเขารู้พื้นที่ ผมเรียนว่า ผมเนี่ยเป็น คนที่เกิด ในพื้นที่เขต3นี้ครับ คือเกิดที่อำเภอจุฬาภรณ์บ้านเลขที่ 180/11 หมู่ที่ 5 ตำบล3ตำบลผมได้สมัคร สมาชิกเนี่ยเขามีหลักฐานว่าท่านอยู่ในพื้นที่นี้อย่างไรเกิด ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ กับผมนายอำเภออาญาสิทธิ์ ศรีสุวรรณครับเป็นผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในการเลือกตั้ง ทดแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับที่เขตเลือกตั้งที่3จังหวัดนครศรีธรรมราช ใน พรรคพลังประชารัฐครับ วันนี้ก็ ต้องขออนุญาตมาแนะนำตัวนะครับเพื่อที่จะ ให้ ท่านผู้ชม หรือว่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เขต 3 นครศรีธรรมราช ได้ รับทราบนะครับว่าตอนนี้เนี่ย วันนี้ผมได้สมัคร สมาชิก ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายท่านเนี่ย ก่อนนี้หลายท่านยังมีความ กังวลแล้วก็ ติดตามข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐ จะส่ง ผู้สมัครลงรับเลือกตั้งซ่อมแทนตำแหน่งหรือว่าที่ว่างหรือไม่นะครับ ก็ได้ติดตามทั้งสอบถามมาทาง ที่ผมนะครับโดย สอบถามกันว่า นายอำเภอมีความพร้อมไหมที่จะลงรับสมัคร แล้วก็ ดูไปทางพรรคพลังประชารัฐนะครับว่า ทางพรรค มีความพร้อมหรือว่าพรรคจะส่งผู้สมัครหรือไม่นะครับวันนี้ก็เป็นที่ชัดเจน ผมได้ สมัครโดยท่าน เลขาธิการพรรคนะครับ ท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาสายได้กรุณา ได้นำ ผมตัวของผมไปสมัครรับ เพื่อรับเลือก เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 12 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับแล้วก็ได้จับ ไม่ต้องจับสลากนะครับผมเนี่ยคือ การรับสมัครนี่ก็สมัครตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 นะครับเมื่อวันที่ 11 เนี่ยวันแรกของการ สมัครเนี่ยก็มี ท่าน ผู้สมัครจากพรรคต่างๆไปสมัครแล้วเนี่ย รวม3ท่านนะครับก็แต่ละท่านก็ได้ จับสลากซึ่งเนื่องจากว่าการไปสมัครพร้อมกันเนี่ยทางกกต.เขาก็มีวิธีการนะครับขั้นตอนวิธีการในการที่จะ ให้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครเราตามวิธีการที่เราได้รับรู้รับทราบนะครับก็ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็ ไปตามลำดับ ผมเนี่ย ได้มาสมัครในวันที่ 12 นะครับซึ่งเป็นวันถัดมาจากที่ได้ มีท่านอื่นได้สมัครไปแล้ว ก็ได้รับ หมายเลขประจำตัวเลข 4 นะครับก็กลายเป็น นายอำเภอเบอร์ 4 นะครับของพรรคพลังประชารัฐ นะครับวันนี้ ผมก็